คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนะฮะโหราศาสตร์ระบบหนึ่งนะฮะสำหรับท่านที่สนใจนะครับคือระบบนิรายานะตามแนวทางปรมาจารย์ไซริลฟาแกนนะฮะข้อมูลพื้นฐานนะครับที่ท่านควรทราบนะฮะก่อนที่จะศึกษาเรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็คือระบบนี้ใช้จากราศีครับระบบนิรายานะเป็นดาราคตินะฮะคือจากราศีคงที่ครับโดย Fiducial Star เนี่ยนะฮะคือดาว Aldebaran นะฮะดาวตาวัวนะฮะเป็นจุดตรึงราศีไว้นะฮะที่ สิบห้า องศาราศีพฤษภนะฮะซึ่งฝั่งตรงข้ามที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ยก็จะมีดาว Antares นะคือดาวหัวใจแมงป่องเนี่ยนะฮะเล็งอยู่พอดีเลยนะฮะแบ่งฟ้าเป็นสองซีกพอดีเลยนะครับ ข้อที่สองครับ ระบบนี้ใช้ดาวเคราะห์มาตรฐานเหมือนทั่วไปคือสิบดวงนะฮะก็อาทิตย์จันทร์พุธศุกร์อังคารพฤหัสเสาร์มฤตยูเนปจูนพลูโตนั่นเองนะครับ ข้อที่สามครับ มุมเกณฑ์นะก็คือสี่จุดสำคัญคือลัคนาทศมลักษณ์อัสตลักษณ์และก็ปัตตลลักษณ์นะฮะคือจะให้ความสำคัญแต่มุมเกณฑ์มากนะครับข้อที่สี่ครับใช้ระบบเรือนชะตาแบบแคมพานัสครับ และข้อที่ห้าครับทัศนสัมพันธ์นะฮะใช้มุมทับเล็งฉากครับ และห้าข้อนี้นะครับก็เป็นข้อมูลความรู้พื้นฐานนะฮะสำหรับท่านที่สนใจนะฮะอยากจะเข้ามาศึกษาโหราศาสตร์ระบบนี้นะครับ ควรทราบเบื้องต้นตรงนี้ก่อนนะฮะ ติดตามรับชมข้อมูล อื่นๆได้อีกในตอนต่อๆไปครับ